เพราะว่าเอาคุโรไปแพ็กกับ Miracle Void Speed ครับเป็นดึงแล้วก็ตีครับผม ฮีโร่นี่เดือดดานจัดๆฮะ มาครับไพมอนสปริงครับเหยียบลงกลางดงครับโรลลิ่งย้ำต่อสวนด้วยด้านบัตรไหลแต่ใครจะได้ first blood ไปละหุบตัวเองยื้อเวลาไว้ก่อนครับรายล้อมมา 5 คนครับผมเลือกช้อปปิ้งเลยครับรีโซแนนปาดไปมิราเคิลได้ first blood ฮะ รอดฮะ สมบัติครับผม วังนี้ก็เปิดล่างเรนมาตบใส่เชซี่ครับหนืดย้ำรัวๆครับบาเลไซฟาดอยู่กันไว้แล้วตีย้ำต่อครับทางด้านคุโรฮะ อัดเข้าไปไล่ด้วยฮะใส่ตัวของเอราผมมาฟาดครับแบบไม่หยุดยั้ง ไม่ดับจิงกุมานะ เลเวล3เน้นไปที่นั่นทีแดนซ์ครับไพมอนสปริงนั่นเอง เก็บเบลตีรุนไหมฮะ วางนั่นแบบเบอร์เมสลงย้ำต่อยิงค้อนไปเอราจัดการคุโรฮะเข้า มาบีบเลยครับผมจะเอาบาลตี้รูนนะฮะไม่ได้ โดดมาเจอครับผมตัดต้นไม้ครับรับเชอร์สวนไปที่ไมค์คอนโทรล และตอนนี้คุโรเก้วูคองใส่เลือดบอลเดไซฟ้าลงปิดได้โดนของฝั่งสุพรีไปฮะ และนี่ครับชาลีพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าเองทีเดียวเท่านั้นครับผม โรเก้จะไล่ตามไหมครับผม GH ใกล้เข้ามาเตะหินปั่นโค้งๆไปชนเต็มหลังชาลีครับผมโอ้โห นักเตะคนนี้คมจัดๆฮะ เข้าไปเลยแล้วก็เองครับผมตัดย้ำต่ออีเทอร์ดึงใส่แล้วซิปหรือเปล่าเซฟครับพยายามจะถอยเตะหินมาฮะบาลใส่ฟาดลงย้ำต่ออีกทีผมจะซิปยื้อไว้แล้วเป็นแลบไถเข้าไปใส่แล้วมิลเคิลครับแอสเซลเซฟครับไถออกไปก่อนฮะด้านตัวของฝั่งซิปก็ตายไล่ต่อที่ตัวของดาวิโลโดนเอาชาโดว์เผาเตะหินมานี้กิ้งชนเข้ายัดต่อเรียบร้อยผมเอร่าตายฮะ ทางด้านวีฮาเก็บไป ยังไงครับโรริงกิ้งมาใส่ได้ตัวของฝั่งไมโครโทร ครับผมโดนพิษใหญ่ยัดไปครับพิษเล็กก็แปะเข้าย้ำต่อพิษเล็กพิษใหญ่ผมละลายหรือเปล่าไมโครโทรเจอสวอตเข้าพิษเด้งมาดอกสุดท้ายครับจบได้พอดีครับ damage ของนั่นไฮโคสและในวีฮาเหล่าครับ หนืดรัวๆอีเทอร์ดึงขึงกันไว้สุพรีมก็ตายครับแลกชีวิตกันนะ ดาก็ไหนและไวเปอร์ครับ มาบนโซนพระโคใส่ไปถึงวีฮาครับผมกระโดดขอขึ้นคลิปหน่อย ขอขึ้นคลิปหน่อยสตันบอร์ดซ้อมเปิดไปผมรีเลือดครับโรลลิ่งมาฮะไม่ได้ใช้ระเบิดดรอปลงมาตบกลับคืนครับผม ไม่สามารถล้มเล่นวีฮาไม่ได้ทีนี้ครับเรดไฟน้ำร่องไปใส่ดาวิโลโดนไพมอนสปริงเหยียบเนินไว้โรลลิ่งกิ้งสุริยะพอดีอีกแล้วครับ GH แล้วก็ตบถึงด้านตัวของฝั่งเอร่าตายฮะ
Revenge to meet.
ด้านนี้เข้าหลังครับผม GS ครับโรลลิ่งกิ้งเข้าไปแม่งดิไทระเบิดมาฮะ แล้วก็ปั๊มแม่งดิไทรัวๆไพมอนสเปงเหยียบผมคูโรครับยังไงต่อตีจากวงข้างไปแต่โรลลิ่งกิ้งสวนมาเหมือนกันคูโรกี้ผมแปลงร่างหลบ damage ไป1เซฟโรลลิ่งกิ้งหนีครับ GS GS ได้ป่ะ GS ก็ไม่รอดผมพิษครับผมกัดลงไปเสีย GS ส่วนสุพรีมก็ตายเจอมิราเคิลฆ่าฮะ เสียไป3ก็พายโค้ชส่วนทางด้านโดของฝั่งทีมนิกมาเสียไป1ฮะ โกเชสมาตอนนี้ก็มาเต็มที่ผมเงินห่างอยู่ 4,000 ฮะ นิกมา ฝั่งนี้ครับผม บาเลไซปาดผ่านไปโรลลิ่งทันเดอร์มาจังหวะนี้ชนเข้าย้ำต่อฮะ แล้วก็ทางด้านเจจัดการซิปไปได้บอกคุโรกี้ครับพิกกี้สั่งลุยครับผม พิกกี้โดนครับรีเช็คย้ำต่อพรีกี้มาแล้วฮะ แล้วยังไงต่อโรลลิ่งกิ้งชนอัดเข้าไปใส่แม่งดีไทระเบิดมาลงไปที่นั่นของเชเซ่เรียบร้อยครับเซลไลท์ปาดิสเบิลไปสามผมแต่ทางฝั่งตัวของนิกมาบอกเข้าไปสองไงดีพิษละลายคุโรบาคุโรบาเดไซไปก่อนตายผม โอ้โหตายคู่ผม ยังดีที่ทางด้านดักวิโลมาแบบเดือดจัดครับผม พิกออฟทางด้านทีมนิกมาด้วยไฮโค้ช ไลครับแปลงร่างเสริมเดมิกเพิร์กหนืดไว้ใส่นั่นด้านของไลซิลเลอร์ครับ โรริ่งชนหรือเปล่าล่างเรดบนอย่างนี้ผม โดดขึ้นเพื่อนได้ไหมเคิร์สคาวดิซิเบิลมาสตัน2ครับผมแล้วก็บัตรไรครับวันนี้ดิซิมิเลตหลบครับผม ทางด้านของวีฮาผมพยายามจะล่อซื้อเอาโดนเซเลนเยลต่อตีใส่วีฮาวีฮากระโดดขึ้นคุโรกี้ผมพักตัวพักใจไว้ก่อนฮะไมโครโทบีเคบีเปิดไว้แล้วคุโรผมวูคองมันขั้นนะดาวกระเดิดซันยันลงต่อประเด็นไซฟ้าระยะไกลผ่านไปแล้วทีนี้ทางฝั่งเอราถอยหรือเปล่า เอราไงครับไซโคนพยายามจะยื้อพยายามจะลุยครับผมแล้วคุโรกี้ดรอปครับผมใส่วีฮาลงกลางโดนกับด้านหลังนี้ครับเอราตายดาวิโลครับแต่หินแล้วก็เซเลนแล้วเผาเลือดต่อกลิ้งสตันตัดเข้าไปมิราเคิลจัดการนั้นซิปไปได้วันน้ำคิวนั่นมิราเคิลฮะ อัดลงด้านนี้หน่อยครับผมงานหนักครับตอนนี้ครับสุพรีมตายไปครับ โลชงโลชานไว้ก่อนเทเลไลท์ปาดิสเบิลไป2ตบเพื่อมิราเคิลมิราเคิลอีกทีเดียวมิราเคิลเรียบร้อยผมโรลี่เทอร์ปาดหมดครับเชเซ่ครับนักขับครับผมบิงใส่ในตำนานแล้วนี้วีฮาก็ตายผมใส่คนขึ้นเซตไว้ใส่คุโรคุโรก็ผมโดนเคิร์สคาวแปะลงไปครับดับเบิลคิวทีมไวครับนิกมาฮะ โลชานไม่เอาผมจะเอาเรื่องครับผมโดนเรื่องซะเองครับเรียบร้อยไปฮะ แล้วก็ยังไงต่อดีครับผมเอจิสเป็นของด้านทีมไฮโค้ชแน่นอนนี่ฮะจังหวะ GS สั่งลุยวิ่งเข้าไปดูเลือดแต่ละคนครับ ดูเลือดแต่ละคนครับผมเปิดร่างเรนมาตบครับสุพีไปแล้วแต่ความฮึกเหิมมันห้ามไม่ไหวครับเขาจะเอาต่อฮะแต่เลือดน้อยกันจะจัดครับผม คนมันจะบวกครับมันช่วยไม่ได้ฮะ เรียบร้อยผมแล้วเนี่ยจังหวะบลิงกับสตันนะ โรลลิ่งทันเดอร์ของด้านแพงโกครับสวยจัดครับ เรียบร้อยจะพี่ชายหมดดงครับผมทีมไว้ครับนิกมาฮะ มาหรือเปล่าผมสไลด์ดิมินิกเพิร์กลงครับจังหวะนี้ โรเร่งครับผมชนกันเปล่าเอร่าผมตายแรกกลับไปใครเอ่ยซิปก็ตายผมและพิษของไวเปอร์ฉีดไปยืนไม่ไหวครับผมเจอควักรัวฮะด้านบัตซิเกอร์ตีผ่านเข้าไปบัตซิเกอร์ครับผมตีช่วยกันตอนวีฮากระโดดขึ้นไปรีเลือดครับข้างใจแล้วก็เรียบร้อยผมทางด้านสุพรีมตายส่วนเชสซี่ก็จัดการคุโรฮะเอเจอร์ดึงเขิงวันนี้ใส่บาซิเกอร์บาซิเกอร์เจอโรริงชนและดิซิปิเลนแล้วก็อัดลงย้ำต่อวีฮาต่อเรื่องชาลีตายครับ ไล่ตามผมเจอหรือเปล่าเอ่ยถอยไปนู่นครับซิป อ้อมมาครับเอาจะเอตัวเองจะไปไหนครับซิป ซิปจะไปไหนจุกซ้ายจุกขวาปิงมาดาก็เดี๋ยวสตันเปิดเต็มหน้าผมเรดไฟพ่นออกไปเรียบร้อยครับซิปตายฮะคุณอยู่ฮะ ซีก้าเล่นคือมีวอร์ดไฮกราวไฮโกแล้วโรลลิ่งครับดิซิเบิลคุโรไปฮะคุโรก็โดนแพงโกไข่หนักๆแต่นี่แหละครับไวเปอร์กับบัตซิเกอร์ผมติดอยู่ในวังวนกลางดงครับล่างทองกันหมดฮะและ GN กิ้งโรลลิ่งขัดใครนั่นสุพรีมสุพรีมตายครับแล้วก็อยู่คนเดียวโดดๆครับ ไม่รอดหมดสำหรับทางด้านของฝั่งนี่ฮะบลัดซิเกอร์ครับอีเทอร์ดึงขึงไปเลยฮะ เต็มๆก็พยายามจะหุบครับผมหุบไปโดนทางฝั่งทีมนิกมาฮะ ใส่เลนไปก่อนแต่หินไม่สโลกลิ้งวืดไปอีกทีครับ ปัดไหลขึ้นไปใส่ด้านคุโรแปลงร่างโรนเบรกครับผมมีถึงด้านไลซิเลอร์ครับผมอยู่ในตัวคุโรฮะและ10ตอนนี้ผมตายไปสุพรีมก็โดนไล่ครับไขแบบนาสุพรีมไม่รอดฮะด้านนี้โรลลิ่งอันเดอร์ทำได้แค่ดิสโบครับแป้งดีไทยระเบิดมาอัดทางด้านเอราส่วนเนโดของฝั่งชาลีก็ตายเจอไมโครโทฆ่าฮะ เก่งมาย้ำต่อเอราบอลไซโคนพยายามจะหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับผมดับเบิลคิวนั่นไมคอนโทรลแตก4ครับไฮโค้ดอีสปอร์ตฮะ เงินนำไป 6K ครับผม damage มาจัดจ้านเหมือนกันนะไมคอน แม่บลูดากอนแล้วครับผมมังกรน้ำแข็งมาฮะ
Tower is under attack.
ดากอนเทลสตันยัดไปตบย้ำย้ำย้ำต่อผมคุโรกี้จัดการนั่นสุพรีมฮะ และ BKB ยังไงต่อดีครับผมคุโรกี้จะวูคองหรือเปล่า ด้านข้างนี่ผมใส่โคนขึ้นเซตไว้โรริงเก่งได้ไหมเอ่ยเปิดช n แนลเรียมาถอยไปก่อนอีกทีไมคอนโทรลครับจัดการนั่นซิปไปฮะชาโดดีมอนกับเล่นไวเพื่อไม่มีปลายแล้วนี้เปิดร่างเรดตบหลังกับบัตซิเกอร์ตายผม V5 กระโดดเข้ามาไพมอนสปริงนี่ก็โรอัพโรอัพแล้วก็ไถกันไปเรื่อยๆฮะ ทำไมลูกบอลมันเลื่อนได้เนี่ย เท่จริงๆครับโลอัพโรอัพไปเรื่อยๆใช่ไหม เดินตามมาอีเชอร์ครับผม ด้านนี้ครับดีซิมิเรตออกข้างฮะ แปะกันยาวๆ หรือเกิดมาต่อก็ไปแบ็คไปกันตี tower ครับผมแล้วก็บาแรกฮะ ด่านนี้ครับดิสเพลตออกข้างไปผมใส่คนขึ้นยาวซ้ำๆเตะหินมาเบรนไฟขั้นย้ำต่อตบยับใส่เตะบอลที่นั่น10 10ตายครับ และตอนนี้ครับผมเมกาคิวของเดนไมคโทครับเทเลไลท์ปาดิสเมลไปแนวหลังเบรนไฟพ่นย้ำมาต่อไปฮะ ด่านนี้ไงต่อดีไหวหรือเปล่าพี่ไหวหรือเปล่าพี่ไม่รอดป่ะฮะสุพรีมเอร่าตายแล้วตอนนี้ตีกันต่อใส่ทางด้านของฝั่งเจเซ่เจเซ่ไม่รอดซื้อเกิดมากับเจเซ่ครับ double kill ก็ได้มีรอเคิลครับผมได้หนักเหลือเกินแล้วก็ตัดต้นไม้ไปจัดการคุโรผมยืนยิ้มอยู่ฮะปีนต้นไม้ยิ้มยิ้มอยู่คุโรกี้ก็ซื้อเกิดครับผมบาร์เดอร์ทีมนิกมาจะเอ็นกลาง อัดเข้าเรียบร้อยผมว่า mega creep เองครับและใส่ย้ำต่ออีกทีด้านตัวของฝั่งเชเซ่ผมยืนหยัดสู้ยืนหยัดสู้ไหวไหมยืนหยัดสู้ไม่ไหวผมแล้วก็ทางด้านตัวของเชเซ่ตายคู่เจ้าชาลีแล้วก็เอ็นกลางกันไปครับผมเรียบร้อยเปล่าไม่รอดผมแตกพร่ายไปฮะ ก็เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมนิกมาชนะไป 2-0 ครับ ผมรอมครับผมยิ้มรากันไปผลงานพอใจครับ